พอรถปีสตาร์ทปั๊บแล้วเอานมให้กินเลย
เช็ดตัวเช็ดตัวให้น้องเทนก่อนเช็ดตัว
อย่างเงี้ย
เช็ดตัวให้น้องเทนเป็นยังไงเนาะ นี่มีผ้าออกมาจากนม อีกผืนหนึ่งอีกผืนหนึ่ง วางสองอันเอาไปเช็ดหน้าตัวเอง
อม ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ย
น้องเทนใครชื่อน้องเทนยกมือขึ้น อ่ะไฮไฟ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 ก่อนไฮไฟไฮไฟ ไฮไฟไฮไฟตบมือ เย้ ไฮไฟไฮไฟ ไฮไฟก่อนไฮไฟก่อน ตีมือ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 กัน ไฮไฟไฮไฟไฮไฟ ไฮไฟ
เออ
ไฮไฟ
โอ้ยอยากจะเจอ
ทำทรงผมทรงหัวหอม หลังจากไปฉีดวัคซีนมามีไข้ ก็เลยเอาผ้าเช็ดตัวแล้วก็ทำทรงผมทรงหัวหอม นี่ เดี๋ยวต่อไปฮะ
อืมผมเส้นเก่งกัน
พอพอหนูไปโรงเรียนหนูก็จะทำผมทรงนี้แหละ ป๊าป๊าทำผมทรงนี้ให้เท่ดี นี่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  จริงจริงจริง
ตรงนี้
น้องเทนอยู่ไหนนะ
ต้องโกนผมให้ผมสีผมเข้มแข็ง
ว้าย
จะทำได้ดีรูปหล่อกว่านี้ พี่หน่อยมีเมียก่อนนักร้องเขามาร้องเพลงเยียวเยียวฮะ จะได้อะไรครับเนี่ยก็เยียวนะเยียวใส่ผมนะ ก็เลยให้ไปชุดไป ผมเนี่ยตั้งอย่างเงี้ยตั้งผมใส่ผมนะ